ดีกันด้วยนะท่านกำลัง เอ๊ะอะไรวะเนี่ย เขาบอกพร้อมแล้วให้โดดเลยอะ
เอาอะ
ไป
แล้วสรุปคลิปคลิปไม่ต้องอัดนะ
เอ้ยพี่ไม่ต้องอ่านก็ได้ไอ้เจ้า
ไปกันหมดเลยทีเนี้ยเอาละเอ้ยอยู่ติดกันนะเว้ย
อยู่ไหนอะ
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นมองมองหน้ากันหน่อยพี่อยู่กับพี่บีพี่อยู่กับพี่บีเดี๋ยว
งั้นแสดงผมเขาอยู่กับพี่ฟ้า
ที่เหลืออยู่ไหน อ่ะเห็นพี่เห็นพี่บีกับใครวะเมื่อกี้เอาหน้าขาวๆดิ
เอ้ยนี่มันเคคุงอโลนี่หว่า
ให้มันเห็นหน้าขาวๆดิเออ และและและอีกคนนึงอ๋ออันนี้ใครอ๋อโอเคเห็นละครบนะสี่คนนะ
ครบแล้ว
เฮ้ยต้องให้ฟ้าต้องให้บีนำอ่ะบีใส่เสื้อสีขาว
เออใช่
มองไม่เห็น
เอ้ยแต่มันติด
ไม่งั้นนึก
แต่คือ
ค่อยๆเดินนะเว้ย ค่อยๆเดินนะเว้ยมองเอ้ย เฮ้ยมีไฟแล้วเว้ยเฮ้ยเอาอะไรวะ
อ๋อเดินลงไปเหรอเฮ้ยเฮ้ย
ผมบันไดเหรอ
เฮ้ย เอาเฮ้ยอยู่ไหนวะ
เฮ้ยมองไม่เห็นแล้วอยู่ไหนวะ
แล้ว แล้วทำไมลองไปอีกทาง
วิ่งสวนอะ
อ๋อไอ้แม่งพี่เดินนำพี่พี่บี
โอ้โหกลัว
วิ่งสวนอะเอาพี่บีสวัสดี เอาพี่ฟ้า
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวหายคนนึงหายคนนึง
นี่ไงมาแล้วอยู่หลังมึงอะ
อ๋อเฮ้ยมาตอนไหนวะอ่าพอนะ
ไปไหนอะ
บีจ๋า ไปข้างบนมีบันไดขึ้นนี่เมื่อกี้เห็นอยู่นี่ไงนี่ไงนี่ไงตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
อะไร นี่มันทางกลับไม่ใช่เลย
นี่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 โดดขึ้นดิเออ เนี่ยเนี่ยบันไดเนี่ยเออ
นี่มันใช่แมวของลูวี่คุงวะเนี่ย
เดี๋ยวก็ตีตายเลยทางตัน
ไม่ใช่ ตันเหรอไม่ตันเอาตันเหรอ
ไอ้เคโว้ยโอ้โหพี่เค
ดู แล้วเมื่อกี้ที่ขึ้นไปข้างบนแล้วอีกทางหนึ่งเป็นอะไร
เฮ้ย อ๋ออันนี้มันเหมือนวนวนกลับขึ้นมาอ้าวเฮ้ยมองไม่เห็นแล้วมองไม่เห็นแล้วมองไม่เห็นอยู่ไหนกันวะอ๋ออยู่นี่
อ๋อประตู ด้านกลับด้านกลับเป็นประตูอันนี้ทางด้านที่เกิดมา
อ๋อโอเคไง
นี่หรือเปล่าเนี่ยผมว่าทางนี้นะ
ลงทางด้านล่างอะสุดแล้ว
อ้าวอ้าวอ้าวมองไม่เห็น
อ่าทุกคนอยู่ไหน
เดี๋ยวอยู่ไหนอ่ะอ้าวคลิปหายละ ถอยหลังจากประตูถอยหลังจากประตูปุ๊บอ่ะลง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  ลงปุ๊บลงปุ๊บยืนอยู่กันก่อนนะเอออย่าไปไหนนะ
ก็อยู่ตรงเนี้ยอยู่ตรงจุดเกิดเลยเนี่ยเอ้ยทุกคนทิ้งเราหมดเลยอะ
เดินเดินเดินลงบันไดมาเรื่อยๆทีเดินมองมองประตูแล้วก็
ประตูอยู่ไหนที่พีแม่งเลย
มอง ไม่ได้ดีไม่ได้เดินเดินลงบันไดเดินหาบันไดเรื่อยๆเออทีแล้วก็เดินลงมา
ไม่ใช่บันไดที่มันตันๆใช่ไหม
เออเดินใส่ skin น่าจะหา skin สีดำกันอ่า
นี่มัน เอออยู่ไหนวะเนี่ยเออเออประตู
เดินลงมาเดินเดินให้สุดเลย เดินเร็วเนี่ยพี่อยู่กันสามคนแล้วเนี่ย
เจอบันไดแต่ขึ้นไอ้นี่ไงบันไดลง
เอาเอาบีไปไหนอ่ะ
อ้าวเป็นบันไดวนอะ
ไปรับที
อ่ะลงมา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 
มันบันไดวนแล้วอะ
มันเหมือนเป็นบันไดขึ้นวนน่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
ก็ก็ก็ไม่ต้องขึ้นดิเดินลงมาอย่างเดียว เขาจะทำไมวะเออไม่ต้องไปขึ้นดิเห็นบันไดก็ไม่ต้องขึ้นเดินลงมาอย่างเดียว
อยู่ไหน อ่าเดินลงมาแล้ว
เออแล้วก็ตรงมา
ตรงแล้ว แล้วมันก็จะมีทางให้กระโดดมันแล้วไงก็ตัน
ก็ก็ไม่ต้องกระโดดดิ
เฮ้ยพี่มันลงไปด้านล่างแล้ว
ทีพีได้ไหมเนี่ย
อ้าวเหรอ
ทีพีได้ไหม
อ๋อเหรอเอาไปดิงั้นน่ะรออะไรอ่ะ
อ้าวผมลงมาแล้วเหรอ
นี่เห็นอยู่หินด้านล่างไง
เออลงแล้วลงแล้วเห็นเห็นเห็นชื่อแล้วเห็นชื่อแล้วเออเออเห็นชื่อ
เห็นอยู่หินด้านล่าง เห็นชื่อด้านล่าง
เย่เรามาถึงคนแรกเลยดีใจจังเลย
เออ
แม่งมองไม่เห็นว่าลำบากอ่ะเหี้ย
กินไนวิชั่น
เฮ้ยยืนดูเฉยๆก่อนนะเว้ยยืนดูเฉยๆก่อนนะเว้ย
ปิดทูมันนี่นะจะได้ไม่เป็นการโก
พี่ก็ว่าทำไมพีบอกเป็นบันไดวนวะ
อ๋อก็เราไปโอ้โหแม่งเอ้ยใครวะเนี่ยโอ้โหโคตรหล่อเลยเนี่ยโอ้ย
โอ้เจอแล้ว
มาถึง
เจอพีแล้วเจอพีแล้วเจอพีแล้วแล้วที่เหลืออยู่ไหนกันเนี่ยอ่าเจอฟ้าแล้วบีอ่ะ
อยู่นี่เอาหาย
อ่ะมาแล้วครบไป
ไปไหนอะ
ต่อ เดินลงข้างล่างต่อ
ทางนี้มันบันไดบนไม่ใช่วะ
ก็วนลงไปข้างล่างเรื่อยๆ
เออ เอ้ยคุ้นๆเนาะ
เออแบบนี้ต้องการ
เฮ้ยมันมืดอ่ะมันเริ่มมืดเรื่อยๆมองไม่เห็นเนี่ยอ๋อโดนเดินชนเสาตรงนั้น
แบบนี้ต้องการอะไรจากสังคมกันแน่
เฮ้ยเฮ้ยสิ่งเหี้ยอะไรวะ
เอ้าเฮ้ยอะไรเนี่ย
นั่งเลย
เดินก้มหน้าก้มหน้าก้มหน้า
ผมถึงกันนั่งเลย <laughs> เดี๋ยว
ก้มหน้าก้มหน้า
ถึงกันนั่งเลย
ไหนกัน
โอ้ยใครใครเปิดซาแล้วจะรู้สึกถึงความหลอนของเกม
ขี้เกียจเปิดเว้ย ไปสิครับพี่เสื้อขาว
เฮ้ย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 เหี้ยของขาวใช่ไหม
เฮ้ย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 
เฮ้ยเปิดสาวด้วย
เฮ้ยเจอโทสเอ้ยเจอ redstone แล้วลงมาลงมาลงมา ลงมา
โอ้โหเริ่มมืดเรื่อยๆแล้วนะ
เฮ้
เฮ้
ย
ย
เฮ้ยตกใจเสียงเหี้ยแล้ว
ยายยาย ข้างข้าว
พี่เดิน พี่เอ้าเฮ้ยเดี๋ยวกูอยู่คนเดียวเอ้าชิบหายแล้วอยู่ไหนกันหมด
อีอี อย่าบอกพี่
เฮ้ยอยู่ไหนกันหมด
อย่าบอกพี่เคนนะว่าอยู่ด้านบน
อ๋อเจอละ เจอละเจอละ เจอละเจอละ อ้าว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 เจอบีเจอบี
เฮ้ยนี่ใครอ่ะพี่ฟ้านี่หว่าเสื้อกะโหลกอ่ะ
เดินลงมาเรื่อยๆเดินเดินมาเรื่อยเฮ้ยเฮ้ยอะไรงอขาวๆตกใจ
วิ่งกระโดดเอ้ยนี่ไง อันนี้แมปอะไรพี่ชื่อแมป
มันชื่อแมปอะไรวะลืมชื่อแมปแล้วครับ
มันเป็นทางตรงวะ
น่าจะโหลด Herobrine Mansion มาเล่นนะเนี่ย
ทางตรงเหรอ ทางตรงเหรอไม่รู้
เราน่าจะโหลด
มันลง แล้วดูฟังเสียงดิ
อ๋อไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
คือพี่เคพี่เค พี่เค
เฮ้ยเหรอเฮ้ยเฮ้ย
ว้าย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 
เฮ้ย เหี้ย
อะไรก็จะไปกลัวอะไรเหรอ มันก็ไม่เห็นมีอะไรเลยนี่หว่า
ไม่รู้เมื่อกี้มันเสียงเหมือนอะไรกระพือปีกอะ ใช่ไหมบี
ใช่ใช่ใช่ผมก็ได้ยิน
ผมถึงกับนั่งเลยครับ
อ๋อ แล้ว
อ๋ออ๋อเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วไม่เราเดินคนมั่วๆเลยวะโอเคไป
ไปให้สูดคอฟ เนี่ยต้องให้พี่เคต้องให้พี่บีเดินนำอ่ะพี่บีเป็นเสื้อขาวอ่ะ
มองไม่เห็นเลย อะไรคนอื่นนำนี่มองไม่เห็นอ่ะตึบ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 แล้วพี่ก็ชอบเดินเร็วด้วยนะ
อ๋อคือแบบนี้ต้องการอะไรเนี่ยก็แค่เดินวน
เอาเรื่อยๆแหละใจเย็นๆ
เคยแบบเดินวนเรื่อยๆเรื่อยๆไม่เจอมาก
คือมันกินเวลาคลิปไง <laughs> เฮ้ย
เอาถ่ายเหรอ
ถ่ายอยู่
ก็บอกไม่ต้องถ่าย
อยากถ่าย
แมปแมปมันอาจจะแค่ทำมาเพื่อให้เราหลอนก็ได้เออ
โอ้ไอสัตว์
แต่ไม่
โอเคนะกลับมากันต่อนะเมื่อกี้เน็ตหลุดนะครับ
เออ โอ้ยคนเขาอ่างเอ้ยเฮ้ยเสียงห่าเสียงม้าใช่ไหมเฮ้ย เจอนี่เจอวูดเจอวูด ไม่ใช่วูดเดี๋ยวเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
หูด
เออก็วูดก็ถูกเฮ้ย
บูดแหละ
เฮ้ยเจอวู
อย่าจำสีก่อน วูซึ่งวันวูใช่ไหมวูหรือวูดเออวูใช่ไหมอ่าโอเค
วู นี่ไง
มีสีส้ม สีส้ม
โอเคนะกูไม่จำนะ
สีเหลือง สีแดง ไม่สดไม่จำละเอาเป็นว่าเดินผ่านมาแล้วกัน
เดี๋ยวแม่งก็ต้องมีคำถามอะสีอะไรเป็นสีแห่งความตายสีไอเคนะฮะ
ตึบตึบตึบที่ในรอบนี้อ๋อหรือมองไม่เห็นบันไดเฮ้ยเฮียอะไรวะเฮ้ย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 
<laughs>
ถอยหลังยาวๆแล้วไอ้สัส เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยถอยหลังยาวๆ
เอออยู่ไหนกันนะ
ถอยหลังแล้ว
ลงมาดิครับ
ผมถึงกันนั่งเลยฮะ แล้วเมื่อกี้มันอะไรวะ เสียงมันยังไม่หายด้วยเอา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  เสียงอะไรอะ
นี่มันนี่มันเสียงพี่เคร้องนี่หว่า
ไม่ใช่กู
เออเอออย่ารีบดิอยู่คนสุดท้ายป่ะเนี่ย
อยู่ไหนกันเนี่ย
เฮ้ยหายไปไหนคนนึง
ผมก็เดินลงมาเรื่อยๆเลย
หายไปไหนคนนึง
อ่ะเดี๋ยวไอ้เพิ่งไอพี่พี่พี่รอรอก่อนรอก่อนรอก่อนพี่กับพี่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 บีอ่ะไปไปครบละครบละ
อยู่คนเดียวเนี่ยกลัวกลัว
เฮ้ยเสียงมันใกล้ๆหูว่ะ
เสียงวัวบ้านร้องว่ะพี่
เสียง
อุ้ยเสียวว่ะ เฮ้ยรู้รู้แล้วตั้งชื่อคลิปว่าไง
เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเสียงอะไรวะอย่านะอย่านะเมื่อกี้เอากูเสียวนะ แล้วแบบเสียงแบบปิดประตูบึ้ง
โอ้พี่
บึ้ง
อ้าว
ฟ้า
อ้าว
เอาฟ้าหลุดเอาชิบหายแล้วเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมกูอยู่คนเดียวเดี๋ยวอยู่ไหนกัน
หลุดหลุดหลุด
เอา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 เฮ้ยเฮ้ยกูอยู่ไหนเนี่ยเอา
ฟ้าพี่บีลงไปด้านล่างกันอ๋อพี่เคเดินลงไปแล้วเหรอ
เอา ยังยังพี่อยู่คนเดียวเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
พี่บีผมผมอยู่ด้านล่างแล้วเนี่ย
อ๋อเจอละ
ผมลงมาเลยเดิน
โอ้แม่งตกใจบีหน้าดำ
เฮ้ยเดี๋ยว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 ผมผมติดสถานะแป๊บนึงเดินลงมาจะติดสถานะ แป๊บนึงแป๊บนึงรอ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 หน่อยรอหน่อย
อ่ะพี่เจอละ
โอเคโอเคผมติดสถานะเหมือนว่าคนเดินมาตรง
เฮ้ยจะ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 รอฟ้าก่อนไหม
เดี๋ยวค่อยที่ดึงมาก็ได้
มันเดี๋ยวฟ้าก็เดินลงมาเรื่อยๆเนาะ
เออใช่
เดินมาเรื่อยๆแล้วเจอ redstone ทุกคน
กลัวไอ้เหี้ยโคตรหลอนอะ
ความหลอนไม่มีที่สิ้นสุด เฮ้ย รู้เสียงแบบตอนเมื่อกี้แบบเสียงปิดประตูปัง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 ขึ้นมาโอ้โห
คืนนี้
ถอยครับจะอยู่ทำไม
คืนนี้พี่เคต้องมาอยู่กับผม
เฮ้ยเสียงดังข้างหู
เฮ้ยเฮ้ยทำไมมีไฟ
หาย
เมื่อกี้มีแสงด้วย นั่ ทำไมผมต้องเป็นคนเดินนำวะเนี่ย
อ๋ออ๋ออ๋อ
พี่เคดูพิกัดให้หน่อยดิ
ตอนนี้เหรอตอนนี้ Y Y ยี่สิบแล้วเดี๋ยวก็ถึงแกนโลกแล้ว
เฮ้ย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 หัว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 
เฮ้ยหัวไอ้สัตว์ตกใจ
หัวสมตี
สตีฟบัดดี เราเอง
มึงเป็นใคร นี่อาจจะ
อ้าวแล้วบีหาย
นี่อาจจะเป็นหัวคนก็ได้
อ้าว อ้าวแล้วบีหายอ้าว
นี่ไงพี่บี
อ๋ออ๋ออยู่นี่
แล้วไปทางไหนต่อ
อ๋อ เราก็เดินลงไปเรื่อยๆไง เรามีพี่นำเอง
แหมไม่ใกล้จะถึงแกนโลกแล้วไงล่ะ
เออไปไหนกันหมดแล้ว
เขาเดินลงมาแล้วนี่
ไม่ไม่ เออตอนนี้อย่าสงสัยนะทำไมพี่เคถึงพูดเขากับพี่บีคือสองคนนี้เขาเป็นเออ
เอ้ย
เขาเป็นสามีภรรยากันถูกต้องตามกฎหมายไหมเป็นไม่ใช่
โอ้ย
โอ้แล้วรอบนี้เป็นทางตรงนะครับแล้วกูอยู่ข้างหน้าครับเปลี่ยนไหม
อุ้ยเหี้ยจะกลัวเหรอวะเนี่ยอุ้ยเดินต่อไปเลย กด เอฟ ห้า ไว้พยายามกด เอฟ ห้า นะ
เอ้ยกด เอฟ หนึ่ง ดีกว่าเออกด เอฟ หนึ่ง แบบมองไม่เห็นอะไรเลยแบบโหเดินกำลังเดินเข้าไป
พี่กำลังดูอ่ะผมก็กด เอฟ หนึ่ง นะ
เอ้ย
เหลือ
กูเดินนำมาแล้วข้างหลังกู
ไปดี เฮ้ยติดติดติดสถานะอีกแล้ว
อยู่ใช่ไหม โอ้ยพี่ติดแล้วเอา
เอ้ยว่ามาไหนเนี่ย
เอาพี่วัด
เอ้า
Thank you for playing with
เอ๊ะเอ๊ะ
เอาพี่เค
ฮะ พี่วัดมาหมู่บ้านอ่ะ
นอนนอน save ก่อนไหมนอน save ก่อนไหม นอนละนอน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  นอน
แล้วพี่มีเตียงเดียวเนี่ย
ผมต้องมีเตียงเดียวไง
แล้วพี่นอนทับที่ใครเปล่า
ไม่นะ
บีบีนอนยัง
นอนอยู่
ผมก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเคนอนแล้ว อุ้ยมันมันเหมือนแบบอุ้ยแต่มันสนุกนะแบบเนี้ย
อ๋อนี่มันเซิร์ฟมันเซิร์ฟพีมันนอนไม่ได้อ๋อแล้วมันดู แล้วดูมันทำ และดูมันทำ ประตูเหล็กที่มองมาเห็นป่ะ เราโดนขัง
มองไปดิ
เอ้า
เขามองไม่เห็นดีอ่ะ
ก็นอนไปดิ
แต่บ้าน
ลุกเลยพี่
นอนแล้วมันมันมันไม่นั้นมันเป็นมันเป็นเซิร์ฟ
พี่เคต่อยกระจกออกมา
สรุปว่าไม้มันต่อยไม่ได้ใช่ไหม
Hello World
กระจกกระจกที่เป็นกระจก บานเดียวอะพี่ <laughs> พี่ไม่ให้กระจกสองบานเนี่ย เออพี่ออกไม่ได้ ดูมันตีไม่ได้แล้วไม่ตอนอยู่อย่างนั้นมันตีได้
เหมือนเมื่อกี้เหมือนเมื่อกี้เราฝันร้ายมา
เออเออใช่เหมือนแบบผ่านร้ายป่ะ
แบบเป็น
แมปบาย มินิ
เอาจบ
แมป
มินิ
แล้วเหรอ
บาย
มินิพาร์ค
เอานี่ไงพี่บี
ที่ออกไม่ได้รู้แค่นั้นแหละ
พี่บีก็ออกไม่ได้
ก็สรุปว่า map map สร้างขึ้นโดยอ่า
จบ
ไอ Minecraft หนึ่งสามสามเจ็ด Hope you enjoy หวังว่าคุณจะเพลิดเพลิน
เพลิดเพลินมากเลยออกจากบ้านไม่ได้
ทำไมยังจบเนี่ยแหละ
พอพอออก map แม่งจบแล้วอะไรวะ
โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กด
map แม่ง
subscribe นะก็อย่าลืม
โอ
อ๋อเย่
และอ้ย่าลืมคอมเมนต์มาว่าคุณเล่นแบบนี้กับเพื่อนคุณเป็นไงบ้างนะครับโอเคครับบ๊ายบาย
เด้เด้เด้